NTT Channel นะครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเลือกตัว device นะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ELM327 mini นะครับ ของผมเนี่ยจะมีมาทดสอบประมาณ 1-2 ตัวนะครับ ดังนั้นตัวนี้ตัวแรกที่ผมทดสอบเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น MAC address ของ IP address เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นเวลาเราติดตั้งตัวที่ 2 ตัวใหม่เข้าไปเนี่ยทำให้นี่ครับ หาสัญญาณไม่เจอนะครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไงครับ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ที่ผมติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน1.5 นะครับ ส่วนตัวแรกตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน2.1 นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน1.5 นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แล้วตัวสัญญาณที่ตัว จอ Android เนี่ย หรือว่าตัวโทรศัพท์ของเราหาไม่เจอเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเลยเรามาตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ Setting นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ OBD2 Adapter Setting นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาเลือก Device ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น IP address นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า MAC address หรือว่า IP address ก็ได้นะครับ เราเลือกกันเล่นๆนะครับ เรียกกันง่ายๆเลย แต่ว่าตัวใหม่ที่ติดตั้งไปเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องมาเลือกตัวนี้นี่ครับ เลือกเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ทีนี้ก็รอให้สัญญาณเชื่อมต่อใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยเราต้องไปจับคู่กับตัว บลูทูธก่อนให้เรียบร้อยนะครับ โดยวิธีการจับคู่เนี่ยก็ใส่รหัส 1234 นะครับ เพื่อให้ตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยจับคู่กับตัวกล่อง ELM327 mini นะครับ นี่ครับเรียบร้อยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาเช็คตรงนี้นะครับว่าเป็นเวอร์ชัน1.5 ไหมนะครับ นี่ครับเป็นเวอร์ชัน1.5 แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ วิธีการเลือกตัวกล่อง2กล่องตัวนี้นะครับ ว่าจะให้ ตัวไหนทำงานหรือว่าตัวไหนใช้งานได้นะครับ